สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกรกช สาระพา วันนี้จะมานำเสนอเมนูอาหารชื่อว่า Turkish Fish Ball หรือ Balik Koftesi โดยเมนูอาหารชนิดนี้นะคะ มีต้นกำเนิดมาจากประเทศตุรกี โดยอยู่ในทางตอนกลางของยุโรปและ เป็นจุดเริ่มต้นของตะวันออกกลางค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นสภาพภูมิศาสตร์ของประเทศตุรกีนะคะ โดยตุรกีหรือชื่อเป็นทางการเรียกว่าสาธารณรัฐตุรกี เป็นประเทศที่มีดินแดนอยู่ในทางบริเวณ บนคาบสมุทรบอลข่านในยุโรปตอนใต้และคาบสมุทรอนาโตเลียในเอเชียตะวันตกเฉียงใต้ โดยตุรกีนะคะเป็นประเทศที่ครอบครองสองทวีป ที่มีดินแดนทั้งทวีปยุโรปและทวีปเอเชีย ในส่วนของสภาพภูมิประเทศ จะมีความหลากหลายเป็นผลมาจากการเคลื่อนไหวของแผ่นเปลือกโลก ในหลายพันปีก่อน และยังคงปรากฏให้เห็นในปัจจุบันในรูปของแผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นบ่อยๆ รวมทั้งระเบิดภูเขาไฟ ส่วนในสภาพภูมิอากาศ ประเทศตุรกีจะเป็นประเทศที่มีสี่ฤดูกาลได้แก่ฤดูใบไม้ผลิ ฤดูร้อน ฤดูใบไม้ร่วง และฤดูหนาว ต่อไปจะเป็นแผนที่แสดงแหล่งกำเนิดของอาหารนะคะ โดยกอฟตาหรือ Turkish Meatball นะคะ จะเป็นอาหารที่สามารถหาทานได้ง่ายตามทั่วประเทศตุรกีนะคะ และยังมีราคาถูก โดยอาหารชนิดนี้นะคะ จะเป็นอาหารประเภทลูกชิ้น ที่เสิร์ฟมาในรูปแบบที่ง่ายต่อการทานค่ะ โดยส่วนประกอบจะประกอบด้วย เนื้อของเนื้อวัว เนื้อไก่ และเนื้อแกะ หรือเนื้อหมู โดยส่วนประกอบและจะนำมาผสมกับเครื่องเทศหัวหอม แต่ในวัฒนธรรมมุสลิมนะคะ จะไม่นิยมใช้หมูเป็นส่วนผสม ส่วนในพื้นที่ในกรีซและไซปรัสก็ยังเป็นที่นิยม โดยอาจจะมีอาหารที่เป็นมังสวิรัติที่เรียกว่าเฮอร์เตอร์กิสเตส มักรับประทานในช่วงอดอาหารหรือช่วงเข้าพรรษา ต่อมาจะเป็นสภาพประชากร พฤติกรรมในการทานอาหารของคนในประเทศรวมถึงวัฒนธรรมในการทานอาหารของประเทศตุรกี โดยวัฒนธรรมในการทานอาหารของชาวตุรกีนั้น โดยธรรมชาติของชาวตุรกีจะไม่ชอบทานอาหารที่ตนเองไม่คุ้นเคย เนื่องจากตุรกีเป็นประเทศที่อนุรักษ์นิยม อาหารที่ทานจะเป็นอาหารที่ทานง่าย และจะเป็นอาหารพื้นเมืองดั้งเดิม และที่นี่จะไม่นิยมจะไม่ค่อยมีรถเข็นหรือร้านริมทางให้เห็นนะคะ โดยมากจะเป็นร้านที่มีให้นั่งรับประทานหรือที่เรียกว่าร้านอาหาร ส่วนในสภาพประชากรของตุรกี ตุรกีจะถือว่าเป็นประเทศที่มีประชาธิปไตยมากที่สุดเมื่อเปรียบเทียบกับประเทศมุสลิมอื่นๆในตะวันออกกลาง โดยประชากรทั้งหมดคิดเป็น 73 ล้านคน ส่วนใหญ่จะเป็นชาวเติร์กและเคิร์ก โดยจะนับถือศาสนา อิสลาม และศาสนาคริสต์ ส่วนภาษาราชการจะเป็นภาษาเตอร์กิสค่ะ และในส่วนของสกุลเงินจะเป็นสกุลเงินลีลาใหม่ โดยจะมีอัตราแลกเปลี่ยนอยู่ที่ 1 ลีลาเท่ากับ 16 บาท หรืออาจจะขึ้นลงตามหน่วยการวัดค่าของธนาคารค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นภาพรวมของวัตถุดิบขึ้นชื่อของประเทศตุรกีนะคะ โดยอาหารจานหลักของประเทศตุรกีนะคะ จะเป็นอาหารจำพวกปลา ซึ่งเนื่องจากว่าประเทศตุรกีนะคะ เป็นประเทศที่ติดแถบชายฝั่งทะเลทั้งสองด้าน โดยในเฉพาะเมืองอิสตันบูลนะคะ หรือตามแถบชายฝั่ง จะนิยมทานปลามาก โดยปลาที่พบบ่อยนะคะ ก็คือจะเป็นปลาคิลิส ไคคาน เลฟเล็ก ปลามุต แล้วก็ลูเฟอร์นะคะ โดยส่วนเนื้อนะคะ ก็คือจะมีตามท้องตลาดทั่วไป เช่นเนื้อวัว เนื้อแกะ เนื้อไก่ แต่ถ้าหากเป็นเนื้อหมูนะคะ ก็คือจะสามารถรับประทานได้ในโรงแรมใหญ่ๆ เช่น Holiday Village หรือร้านขายของชำตามตลาดระดับสูงนะคะ แต่สิ่งที่ห้ามพลาดเมื่อมาตุรกีนั่นก็คือสมุนไพร เครื่องเทศและถั่วสายพันธุ์ต่างๆในตุรกีค่ะ ประวัติความเป็นมาของอาหารนะคะ โดย Turkish Meatball นะคะ จะเป็นอาหารที่อยู่ในตระกูล meatball หรือ meatloaf ที่พบในอาหารตามแถบบอลข่านตะวันออกกลาง เอเชียกลาง และเอเชียใต้โดยหนึ่งและเป็นหนึ่งในเมนูอาหารตุรกีดั้งเดิม โดย Turkish Meatball นะคะ จะเป็นลูกชิ้นที่ทำมาจากเนื้อแกะ เนื้อวัว เนื้อไก่ นำมาสับผสมกับเครื่องเทศต่างๆ ที่มีมากกว่า2และยังมีมากกว่า 200 ชนิดนะคะ โดยจะมีชื่อเรียกแตกต่างกันไป ตามลักษณะรูปทรง ส่วนผสม หรือกรรมวิธีการปรุง หรือสถานที่การผลิตนะคะ ส่วนผสมและวิธีการประกอบอาหารนะคะ ก็คือส่วนผสมจะประกอบด้วย เนื้อสับอาจจะเป็นเนื้อปลา เนื้อไก่ เนื้อวัวตามชอบได้เลยนะคะ แล้วก็จะมีหอมแดงสับ มีต้นหอมสับ มีกระเทียมสับ แล้วก็จะมีพาสลีย์ มีเกล็ดขนมปัง แล้วก็มีไข่ เกลือ พริกไทยดำ แป้งอเนกประสงค์ และน้ำมัน ส่วนวิธีการปรุง โดยเราจะนำปลา ต้นหอม หัวหอม และกระเทียม และก็พาสลีย์นำมาผสมรวมกัน หลังจากนั้นนำไปหมักในตู้เย็นเป็นเวลา 30 นาที เมื่อครบเวลา 30 นาทีแล้วเราก็จะนำออกมา เพื่อปั้นเป็นก้อนกลมๆ หรือตามรูปทรงตามใจชอบ โดยระหว่างที่ปั้นเสร็จแล้วนะคะ ก็คือจะต้องนำไปแช่ตู้เย็นให้เซ็ตตัวอีกประมาณ 30 นาที หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะนำขนมปังมาผสมกับ เกลือและพริกไทยเข้าด้วยกันนะคะ แล้วก็ นำไข่มาเจียวเพื่อที่จะเป็นส่วนผสมก่อนทอดค่ะ แล้วก็ตั้งน้ำมันในกระทะให้ร้อน หลังจากนั้นนำตัวมีทบอลนะคะ มาชุบใน เกล็ดขนมปังและก็ไข่ แล้วก็นำไปทอดในกระทะ ทอดจนกว่าจะมีสีน้ำตาลทองทุกด้าน ท้ายนี้นะคะก็คือจะเป็นภาพประกอบอาหารของ Turkish Meatball แบบสำเร็จรูปแล้วนะคะ สำหรับดิฉันก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ